เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม OnePunchman The Strongest โดยที่วันนี้เราจะมารีวิว ไอ ดี นะครับ มีถึงสองเซิร์ฟเวอร์ด้วยกันในหนึ่ง ไอ ดี โดยที่เซิร์ฟเวอร์แรกก็คือเซิร์ฟเวอร์ ศูนย์เก้าแปด อ่า แล้วอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็คือเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งห้าศูนย์ โดยที่เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งห้าศูนย์ นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ บีบัต Nobody X นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราก็เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ ศูนย์เก้าแปด ก่อนแล้วกัน
โอเค เราเข้ามาแล้ว นี่นะครับเซิร์ฟเวอร์ศูนย์เก้าแปดของเรานะครับ นี่นะ มีกรอบหมูด้วยสำหรับใครที่ยังไม่เชื่อว่าเติมไปจริง นี่นะ ยอดเติม สามหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ แบงค์ หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เดี๋ยวยอดเติมหมุนปักไว้ตรงนี้เลยละกันนะ โอเค นี่ครับ พลังอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดล้านเก้าแสนนะ แล้วก็ top อยู่ที่ top สามร้อยนะ เพราะว่าเจ้าของรหัสอาจจะไม่เล่นบ่อยมากนะ ไม่ได้ปั้นพลังไว้ top หนึ่งอยู่ที่สองร้อยล้านนะ แล้ว top หนึ่งก็ไม่ได้เปิดทีม ผ่านตัวละครเก่งซูริวพลังที่สิบสองล้าน แล้วก็ผ่านด่านหนึ่งสองร้อยเก้าสิบเอ็ด มาดูที่กิล กิลเราอยู่ top แปด โอเค มาดูของตรงนี้ก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ครับรูปร่าง รูปร่าง G Not นะ G Not ผ้ากันเปื้อน รูปร่างโซนิก มีโซนิกอันนี้ อ้าว ทำไมหลุด ราชาทะเลลึก ทัตสึมากิ ทัตสึมากิ ชุดว่ายน้ำ เราจะดูอันนี้มันพิเศษพิเศษหน่อยละกัน ทูกี้ นี่ แฟลชประกายแสง อะตอมิก อะตอมิก ชุดว่ายน้ำ ซอมบี้แมน ราชาใต้ดิน อีไอรอน ส่วนตรงนี้เป็นทาง Watch Dog Man Watch Dog Man ที่มีเสื้อผ้าแทงทอมมาสเตอร์ แล้วก็ซูเปอร์ลอยรักชายนะ อันนี้มีมูเมงต่อไปด้วยนี่นะครับอัศวินจักรกล แล้วก็นี่อาชูล่าคาบุโตะล่างที่มีเทียนด้วยนะ มีเด็กดองนะครับ อ่า มีร่างหนึ่งร่างสองเลย ใส่ชุดด้วย ไม่ใช่ร่างหนึ่งร่างสอง แล้วก็นี่มีโบลอสคิง โอ้โห แล้วก็นี่ครับ มีท่านแบทนะครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยนะ มียุง มีจีนอต โซนิก กาโร่ ร่างชุดนักเรียน มีหมดนะครับ นี่ครับ ไซตามะ ไซตามะร่างเสื้อกันหนาวนะ โกเคสึก็มี นี่ครับ เด็กดอกร่างสอง กิโลกิโล ฟินิกแมน ปู่บอม มีหมดเลยครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้กัน มีกระบองเหล็กด้วย แล้วก็ไซตามะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นไซตามะให้กัน ก็กดไลค์อยู่ที่ คนกดไลค์อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบหก อ่า โอเค เดี๋ยวเราพักไว้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกัน พูดถึง rune rune มีหรือเปล่า rune นี่มีสี่อัน แล้วก็นี่ครับ สนามแรงบิดถึงเลเวลสามเลยทีเดียว สนามแรงบิดเลเวลสามนะ แล้วเราก็มันตันอยู่ที่เลเวลสี่นะ แต่ แต่เลเวลสี่เรายังอัพไม่ได้ เราขาดอะไรไป บิดเบี้ยว เราจะขาดของนี้ให้มันเป็นเลเวลสามเป็นเลเวลสี่นะ โอเค แล้วก็ มาถึงตัวละครของเรา เรามีซูริวนะครับ มีเลือด ulti ของซูริว ของโซนิกยูอาร์ แล้วก็ เกลิวซุป เอกดอกโกลิบาส แล้วก็ ตรงนี้น่าจะไม่มีนะ เรามีเป็นเอ่อเจ้าตัวนี้ครับแฟลชประกายแสง เอส เอส อาร์ พัท แล้วก็หมดแล้วนะสำหรับ เลือด ulti เอส เอส อาร์ พัท แต่พูดถึงตัวเก่าๆเราก็มีเยอะเหมือนกันนะ เช่นยุง ยุงเจนอตไม่มี อันนี้ก็มีนะปู่บอม กาโร่ ก็ โซนิก เอาไว้คร่าวๆสักประมาณนี้ละกันนะ ไม่รู้ตัวนี้มีเปล่า ตัวนี้ไม่มี โอเค เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้กัน พูดถึงตัวละคร part สองนะ ไอดีนี่มีอยู่ที่หนึ่งตัวตัวละคร part สอง นะครับ แล้วก็หินนี่มีสองหินนะ ตัวละคร part สองเป็นเกลิวันซุป ห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงนะ เดี๋ยวจากการเล่นมายาวยาวนานนะ ตัวละครห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงก็เยอะพอสมควรเลยนะ มาอยู่ที่ของดองกันบ้าง อันนี้มีหินพัฒนาสองก้อนนะ แล้วก็ มีตั๋วแดงร้อยสี่สิบใบ มีอะไรต่ออีก อ่า เดี๋ยวเลื่อนลงไปอีกละกันนะ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป อ่า นี่นะครับ ไหนวะ นี่ครับของ อาวุธแทงทอมมาสเตอร์นะ นี่นะ สามารถทำได้เลยนะ แทงทอมมาสเตอร์ตัวนี้ก็เจ็ดดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้กรงเล็บวัคซีนนะ แล้วก็ดาบโซนิกอีกสองอันนะ อาวุธเฉพาะซุยริวก็สามารถทำได้เช่นกันนะ แต่เราไม่ทำนะ นี่ครับ แล้วก็อาวุธแทงทอมมาสเตอร์เลยนะ แต่แทงทอมมาสเตอร์เราไม่มีนะ เอส เอส อาร์ พัท ไม่แน่ใจว่าเจ้าของรหัสเขากดมาทำไมนะ ไม่ใช่เหมือนกัน แล้วก็หินเนี่ย หินมีเยอะแยะเลย แต่พวกตัวละครนี้เราก็มีหมดแล้วนะ เหลือตัวละครเป็นพิกก็อต เอส เอส อาร์ พัทนะ ที่เราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะ เพราะมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น เลื่อนลงไปนะ อาวุธพวกตัวละครจุกจิกจุกจิกนี่มีเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับตาระดับอสูรมียี่สิบเก้าอันนะ โอ้โห จะปั้นก็ปั้นได้ยาวเลยนะ แล้วลองไปสู้ก่อนแล้วกันนะ สักตานะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะจัดทีมเป็น อ่า จะเป็นซุปเปอร์ดักชายนะ แบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจัดทีมอันนี้ เราเอาเป็น อยากใช้คอม้า อ่า นี่ เราใช้เป็นคอม้าแล้วกันนะ ประมาณนี้ อยากใช้เป็นหมาบ้านแมนนะ เราไม่เคยใช้เลย โบลอส แล้วก็บองเหล็กออกไปแล้วกัน พวกบองเหล็กเรายังปั้นไม่สุดนะ อืม โบลอสเราเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันนะ โอเค พลังอยู่ที่ห้าสิบสามล้านนะ ลองตีสักทีมหนึ่งมีหรือเปล่า สี่สิบเจ็ดล้าน อันนี้เจ็ดสิบล้านนะเหรอ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะ สี่สิบเจ็ดล้านสำหรับเจ้าตัวคิงด้วยนะ เราอาจจะไม่ไหวนะ ลองไปหาโหมดตีก่อนละกันนะ มีตีไหวหรือเปล่า ศึกดวลสุดยอด ได้เล่นหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับมาแล้วสำหรับอารีนาสุดยอดนะ ตอนนี้เราก็ดูก่อนแล้วกัน เรามีพลังทีมอยู่ที่ สี่สิบหก ล้านนะ แฟลชประกายแสงของเราก็ยังไม่ได้เอาใส่เข้าศูนย์ฝึก แล้วก็ ใส่เข้าศูนย์ฝึกกันแล้วกันนะ นี่นะแฟลชประกายแสง ป้าบอยู่ที่กรอบลุง แฟลชประกายแสง แฟลชประกายแสงอยู่ไหนนะ แฟลชประกายแสงทำไมเราไม่เห็น ทำไมเราไม่เห็นแฟลชประกายแสงทุกคน เราอยู่ที่จัดทีมแล้วกัน จัดทีม อันนี้แฟลชประกายแสงก็จะมาอยู่แถวนี้ โอ้ พลังเจ็ดล้านเลยนะ สำหรับแฟลชประกายแสงที่ไม่ได้ใส่ของอะไรเลยมากกว่าหมาเฝ้าบ้านแมวอีก แฟลชประกายแสงห้าดาว สี่ดาวม่วง เออ เข้าไปใหม่แล้วกัน มันจะนานอีกไหมเนี่ย หามา ที่ตอนนี้เราจัดทีมแบบ อืม เราจะใช้ เป็นอันนี้นะ แล้วก็ซูริวตั้งไว้ตรงนี้ ส่วน นั้นเรา จัดทีมนี้แล้วกัน เราใช้หมา แทนอันนี้ ดูที่ว่ามีคนให้เราตีหรือเปล่านะ อันนี้พลังสามสิบล้าน มีเป็น โอ้ ห้าดาวเลย เราอาจจะไม่ไหว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้สิบล้านหรือร้อยล้านเนี่ย โห นี่ร้อยล้านนะ หกสิบเก้าล้านว่ายังไง ครับ สี่สิบสามล้าน โอ้โห สี่สิบสามล้านพลัง ตัวละครเราก็น่าจะโหดเลยนะ อันนี้ล่ะ สี่สิบสามล้านเหมือนกัน แต่เราตีนี้ดีกว่า ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองตีเลยแล้วกัน อันนี้เราแลกของหมดแล้ว เก้าสิบเพชร ไม่มีเพชรด้วยทุกคน มีโหมดไหนให้เราตีบ้างเนี่ย เราไม่เคยสู้เลย เราลองไปสู้กับทีมก็ได้นะ เดี๋ยวเราจัดทีมสักนิดนึง เราจัดทีมเป็นแบบนี้ แฟลชประกายแสง ตรงนี้ เราเอา ประมาณนี้ เดี๋ยวเราใช้เป็น อยากใช้คอม้าว่ะทุกคน เราใช้คอม้าดีกว่า เดี๋ยวเอาซูเปอร์ดักชายเข้ามา แทนนี้แล้วกัน เป็นแบบนี้แล้วกันนะ โอเค มาดูที่ของกันก่อนแล้วกัน ของนี่นะ เป็นสี่ดาวนะ เราไม่ได้อัดสุดมากเท่าไหร่ อันนี้เป็นของเพิ่มความไวนะ ค่อนข้างจะสุดเลย แต่โซนิกมันก็เร็วกว่าอยู่ดีนะ 我々の船で
เดี๋ยว ของอันนี้มันเร็วกว่านะ เก้าสิบแปด อันนี้แปดสิบสองเอง รองเท้านินจา ถอดก่อนแล้วกันนะ ใส่เป็นนินจา โอเค อันนี้ความเร็ว ความเร็ว ความเร็ว อ่ะต้องเป็นอันที่อัพดาวไว้ ความเร็วอยู่ที่เก้าร้อย อันนี้ พันสองร้อยแปดสิบ ถือว่าเร็วพอสมควร แปดล้านสาม โอเค เราท็อปสามร้อยเลย เพื่อนมีให้ตีหรือเปล่า คนนี้พลังยี่สิบเจ็ดล้าน แต่ทีมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ สามสิบแปดล้าน โอเค เดี๋ยวเราลองตีทีมนี้ดู แต่ทีมนี้ไม่มีคอแฮะ ยี่สิบห้าล้านเป็นไง คนนี้อ่ะ ลองคนนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าคนนี้มีคอ เป็นคอโบลอสนะ อ่า คอโบลอส ยู อาร์ มีได้ตัวทัศมากิด้วย แล้วก็ราชาน้ำตื้นนะ เรากดเป็นออโต้เลย แอนิเมชันเราปิดอยู่ โอเค เราก็นำไปก่อน เรียบร้อยนะ เรียบร้อย ห้าลูกไฟของเขาหายไป สุริวเราเข้าไปต่อย ว่าอาจจะเรียบร้อยก็ได้นะ เรียบร้อยครับ ซูริวเก็บหมด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้นะ เอาเรื่องเลยนะ อันนี้โอ้โห ทีมนี้โหดพอสมควรเลยนะ ลองตีทีมนี้ก่อนนะ โอเค มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า ของเขาใช้เป็นโซนิกร่างสอง แล้วก็ตัวค่อนข้างจะเก่าเลย แต่พลังเยอะพอสมควรนะ ให้หมาเราได้เฉิดบ้าง หมาเรานี่ ไม่ได้เฉิดเลย หมาเราอยากกระทืบทุกคน เข้ามาไล่มา อีกาสไนเออร์นะครับ ตีไปที่ สุวินจักรกล แล้วก็อาชิราโมโด ใส่ไป โอ้โห มี มีเลือดอันตีของกิโลกิโลด้วยนะ ไม่รู้ใบโดนโดนอะไรของเราไปนะ เอาไล่อันตีมา อาชิราโมโดมาใส่ ตัวโซนิกเราอีกนะ เรา คุยองสวนกลับไปนะ โดนตีไปหนึ่งทีสองทีนะ โอเค เดี๋ยวไม่ได้มีเลื่อน ไม่ได้มีพาสสิบสองเราไม่ได้อันติทีสามอาชิราโมโดคืนกลับมา มาเราควรตะปบเข้าไป เรียบร้อยนะครับ เราอาจจะโดน
โอ้ยแต่เรายังไม่โดน damage สะท้อนมาเพราะว่าเรามีเจ้าตัวของซูเปอร์ดักชายนะ หรือเปล่า ซูเปอร์ดักชายมันกันสะท้อนไหมผมจำไม่ได้วะ โกริบานะกันสะท้อนหรือเปล่านะ ไม่น่าใช่ซูเปอร์ดักชาย โอเคคือล่าโมโนเข้ามารัวมาใส่ ซูเปอร์ลอยโมเมนตัมสวนคืนกลับไป ยังไม่ตายนะโอ้โหรุนโดนรุนไปตายเลยสามสิบล้านไถไป กระทืบไปโอ้โหกระทืบสามสิบล้านตายเลยนะ กระหน่ำเข้าไป อีกแปดล้านเจ็ดแสน โดนไฟเผาอ่ะ คุยงสวนกลับไปแล้วเลื่อนติ สี่ล้านห้าแสนต่อยหนึ่งทีต่อยสองทีเรียบร้อย ติดเผาไหม้แล้วกระทืบกลับไปหมาน้อย กระทืบไปสี่ล้านเรียบร้อยครับปิดงาน โอเคครับสำหรับ ไอ ดี นี้เราก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูตัวเก่าๆบ้างว่ามีอะไรมาปู่บอมมันมีหมดเลยนะ ตัวละครค่อนข้างเยอะๆนะมีชุดกระบองเหล็กด้วยนะ โอเคสำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะ ผมจะขายอยู่ที่ราคา สองพัน บาทนะ ก็ติดต่อมาที่ Facebook นะผมจะทิ้งไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ละกันมีกรอบหมูด้วยนะ ก็ ไอ ดี นี้เติมไปทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะแต่ถึงว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็ไม่สามารถปลดได้หมดนะ ให้ต้องเติมอีกสิบห้าโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ล่ะอีกนี้ สามพันหกร้อยสี่สิบ ก็ เราไปดูอีก ไปดูอีก ไอ ดี นึงแล้วกันเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยห้าสิบว่ามีอะไรกันบ้างโอเคครับก็เข้ามาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยห้าสิบกันนะอันนี้เป็นอันดับเก้าร้อยสามสิบหกนะอันดับค่อนข้างจะไกลเลย เราก็ไม่ได้เข้ากิลนะเดี๋ยวเราเข้ากิลก่อนแล้วกันนะ อ้าวเข้ากิลไม่ได้ คุณไม่พบกิล อันนี้ล่ะโอ้ยขอไปเลย อ้าวเราเข้ากิลอันนี้อยู่อันดับสิบเอ็ด โอเค พลังอยู่ที่ยี่สิบแปดล้านนะเวลหนึ่งร้อยสิบสี่ ยอดเติมสำหรับ ไอ ดี นี้คือศูนย์บาทไม่มียอดเติมแต่เห็นว่ามีแบงค์เพราะว่าจะมีคนหลอกมาเติมเข้ามานะ ดูที่อันนี้มีอัญเชิญอาวุธกำหนดด้วย ปู่บอมอะตอมิกโอเคสึ ดูที่ตัวละคร เป็น ซูริวกรอบแดงนะนี่จะกรอบแดงบวกนี้แล้ว เอาตีไป เป็นไงมันได้น้อยยัง อ่าโอเคเราได้นะกรอบแดงเพื่ออะไรเนี่ยมันอันนี้อยู่แล้วนี่หว่า ทำทำไมวะทุกคน เออ ผมจะทำทำไมวะ นี่ร้อยสิบสี่เวล มาดูที่ skin ก่อนละกันนะ กรอบก็ก็ตามนี้ skin ก็ไม่เยอะนะ มี skin ด้วง ราชาใต้ดิน แล้วก็ ปลาหมึก ทาโกยากิ แล้วไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ทัสมากิชุดว่ายน้ำนะ เดี๋ยวใช้เป็นซูเปอร์ดาร์กชายก่อนแล้วกัน รับคงรับของหน่อยนะ อ่า แล้วเข้าบ้านทำไมอ่ะ โอเค เรามาดูที่ตัวละครก่อน มีตัวอะไรบ้าง ซูริวอาวุธสามดาว แทงท็อป แทงท็อปอาวุธสามดาว โกลิบาสอาวุธสามดาว แต่เกเรกันซุปไม่อาวุธสามดาวนะ อันนี้ก็ไม่มีนะ ไม่มี อ่ะ มีแค่นี้นะ ที่อาวุธสามดาว โอเค ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะว่าเซิร์ฟเก่านี่โหดกว่าเยอะ มีหลักๆเป็นซูริวแล้วก็ประมาณนี้ พูดถึงตัวละครเก่าๆก็ ไม่มีอาวุธสามดาวเลยแฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี เซิร์ฟร้อยห้าสิบนะ มีหลักๆเป็นเจ้าตัวนี้ครับ แทงท็อปมาสเตอร์ ค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ปั้นเลยนะ มีอันนี้เหลือหรือเปล่า มีเหลือสี่ใบนะ โอ้โห น้อยมาก เข็มขัดแทงท็อปมาสเตอร์นะ แล้วก็ของดูก่อนละกัน ตัวดำก็ ไอ ดี นี้มีอยู่ห้าใบ ดูเลื่อนลงไป นี่ครับมีหินฮีโร่อยู่สี่ก้อน แล้วก็นี่อาวุธเหลือเป็นขวานสองมือ ของไร้เทียมทานซอมบี้แมนนะ ไอดีที่แล้วนี่มีของแทงท็อปมาสเตอร์นะ แต่ไอดีนี้มีของซอมบี้แมนนะ งงพอสมควรเลย โอเค ลองไปตีสักรอบนึงแล้วกันนะ แก้เหงาว่าไอดีนี้มัน ไม่มีแทบไม่มีของเลย อันนี้โอ้โห โกริบัสเจ็ดดาว โกริบัสเจ็ดดาวนะ เรามีพลังที่ร้อยยี่สิบแปดล้านเอง จัดทีมเหมือนแล้วกัน ใช้เป็น ใช้เป็น ไม่มีคอโบลอสนะไอดีนี้ มันค่อนข้างจะอ่อนพอสมควรเลย ถ้าสมมุติว่าซูริวอยู่ในคอ อัศวินนะ เรา ใช้เป็นทีมนี้แล้วกัน มาดูที่ part สองกันแล้วกันนะ มีที่ลืมบอกเลย มี ซูริว part สองแล้วก็ ซูริว part สองตัวเดียวนะทุกคน มาดูทีมกัน ประมาณนี้ละกัน ใช้เป็นซูเปอร์ดักชายดีกว่า แล้วก็ อันนี้เป็นอันนี้ อ้าว ลืม อันนี้ละกัน เดี๋ยวเราแทงท็อปเกิด ทำไมเกมกันซุปมันช้าจังเลย มันไม่มีของความเร็วทุกคน เดี๋ยวเราใส่ของความเร็วให้เกเรกซุปก่อนแล้วกัน มีของความเร็วหรือเปล่านะ ของความเร็วโหมันของมันอ่อนมากเลย ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ ความเร็วที่หกร้อย เปิดที่ไหนเนี่ย เปิดตัวสองแล้วบูทแถวหลัง เดี๋ยวแทงท็อปวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค เราไปดูที่ นี่สามสิบสามล้านเลยนะ ลีออนคิง Daily Player แต่ทีมไม่น่าจะไหว วันนี้ร้อยล้านเลยนะ หกล้าน ยี่สิบหกล้านนะ สองไปก่อน โอเค ทีมประมาณนี้ คอโบลอส ยี่สิบสามล้าน เป็นไง โอเค ทีมนี้ละกันนะ ยี่สิบสามล้าน ตีไปก่อนนะ ไอดีนี้ของมันไม่เยอะเลยนะ มีเจ้าตัวของ แค่ตัวที่แบกหลักๆนะ แล้วก็ ไม่มี ไม่มีเป็น อ่า เขาเรียกว่า ตัว speed สักเท่าไหร่ เราแทงท็อปซูเอเข้าไปแถวล่าง เซริวต่อยเข้าไปนะ แล้วก็อะไรต่อไม่มีนะ เราก็ซูริวไล่ไปเลย ต่อยเข้าไปที่อาชูล่า ต่อยเข้าไปที่แถวหลัง แถวหลังอีกรอบนึง แล้วก็แถวหน้านะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โห โดนสะท้อนไปเกือบตาย ซูริวนี่แบกมากเลยนะครับ สำหรับไอดีนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมชื่อ แปลกๆจัง โอ้โห อันนี้มี skin ด้วยฮะ ยี่สิบแปดล้านว่ายังไง โรเจอร์ โอเค โอ้โห โหดเกินไป หาที่มันอ่อนกันนะ โอเค สิบสี่ล้าน อันนี้ว่ายังไง สี่สิบล้าน อันนี้ยี่สิบสามล้านดูกัน โอเค ลองสู้ทีมนี้ดูหรือเปล่า เดี๋ยวลองไม่ใช้เป็น เราลองไม่ใช้เจ้าตัวของซูริวดูนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เราตีธรรมดาไปที่ด้วงก่อนเลย ซูริวเราก็ต่อยไปที่ด้วงนะ โหแรงทอมมาเตอร์เราไล่ไป ก็เจ็บแล้วนะทุกคน ซูริวเราเคกไป ติดกระดูกหัก ของเขาไล่อันติกลับมาหรือเปล่า โห เขาไม่ใช้แผ่นรูนไล่อันติ เราต่อยไปที่เกลือกันซุป โอเค ทีมนี้มานี่ครับ เลิศอันติกริบัต จัดไปครับ หกเจ็ดสิบล้าน โอ้โห ติด ติดไล่หมดเลย เอาส่วนขึ้นมาจิ้มมาโกริบัต ยังไม่ตายนะ แล้วก็ขึ้นกัดก่อนมา ขึ้นกระหน่ำมา แบบแดงทั้งทีมนะ สลาโหมดโดนสวนกันมาอีกรอบหนึ่ง ตัวของกริบัตซุปฝั่งเขาตายจากโลกนี้ไป แล้วก็สวนขึ้นไป กริบัตซุป
อ่าต่อยเข้าไป จังหวะนี้ว่ายังไงฟูยูไคนะโอ้โหเริ่มตีด้วย โอ้โหโคตรสวยเลยนะ เรียบร้อยวิวัฒนาการกัดก่อน จังหวะนี้แทงท็อปเรา ซูเอเข้าไปว่ายังไง มันลบล้างหรือเปล่าอะ มันลบล้างด้วย ว่ายังไงหายเลย เราก็ต่อยไป แฟดเขากระแทกหน้ามานะ ฟินิกแมนเราจกเลยหรือว่านี้อันนี้ตายแล้วเปล่าทุกคนโหเจ็บอยู่นะ ไลตีเข้าไป กระแทกเข้าไป คูยงกับใบเรียบร้อยครับคูยงกับใบหาย โอเคก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็น Hero Return ด้วยสำหรับใครที่อยากเล่น ไอ ดี นี้หรือว่าสนใจ ไอ ดี นี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะอยู่ที่ Facebook ข้างล่างแล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะ ขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูกันจนจบด้วยนะครับ สวัสดีครับ